มาครับช่วงดึกๆครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอก คลาสสิก แบบฮารูฮาลา ครับตัวนี้เป็นเรียวบินะครับเบอร์ สามห้าศูนย์ศูนย์ ดี เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ขนาดของ spool เท่ากับ บี จี สิบห้า นะครับนี่ลวดลายสวยงามมากเลยถ้าเกิด บี จี เขาใช้ลวดลายอย่างเงี้ยโอ้โห จะสวยขนาด สวยปักขนาด ครับตัวนี้ ไม่รอแล้วครับอะไร ว่าจะหาสอบหา ตัวแผ่น แผ่น แผ่นพลาสติกเป็นเพจนะครับ เพจพลาสติกสองข้างเนี่ย มันไม่มี ก็ตอนแรกว่าจะรอไม่รอละคือ เอาให้นานาไปใช้งานดีกว่า รอกสภาพสวยมากนะครับแต่เพจ ไม่รู้ว่าเขาถอดออกหรือว่ามันมันมันหลุดนะครับ หายไปเฉพาะเพจนะครับ อืม แต่สภาพรอกนี่สวยมากเลย อืม นอบหมุนลื่นๆเลยครับ อืม spool ใสวิ่งวังวิ่งวังขอนะนะที่รับสภาพได้นะครับผม รอกมือสองครับ <laughs> รอกมือสองก็คงไม่ต้องถามว่ามีตำหนิตรงไหนมั่งนะครับมันก็ต้องมีตำหนิบ้างรับได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดไงครับรอกมือสองมีตำหนิตรงไหนบ้าง <laughs> อ่ะ บ่นอีกแล้วอ่ะมาดูกัน <laughs> ขอให้เด็ดสักหน่อยนึงนี่ ข้างในครับแกน เบรกก็ประมาณนี้นะครับเบรกเป็น อืม อย่าง เบรกผม มันดูมันนั่นนะเบรกดูมันเล็กไปนิดนึงแต่เดี๋ยวเรามาดู พลังเบรกมันกัน ตัวคลิกเสียงเป็นซูเปอร์ลีนครับนี่ ในนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แกนไม่มีสนิมนะแกนก็ ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ แกนค่อนข้างจะแข็งแรงเลย เป็นแกนชั้นเดียว คลิกเสียงก็ จะแข็งแข็งหนักๆหน่อยครับคลิกเสียง นี่ ดังเท่ากัน อืม ดูมาดูเบรกกันที่ว่าเบรกขนาดนี้มันจะไหวไหม นี่ผมไปแค่นี้ก่อนนะนี่ เบรกออกแนวสไตล์ไดว่านะครับแบบ หนึบหนึบ หนึบแบบ หนึบหนักๆเลยครับไม่ใช่ว่าจะละเอียดเหมือนชิมาโน่ ว้า หนักมากครับหนักแต่ไม่กระเด้าไม่กระด้างนะครับ หนึบๆนะครับนี่ นะครับ เบรก เบรกอยู่นะครับเบรกตายก็ได้นะ ครับ roller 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 เป็น เป็นเซรามิกนะครับ นี่เป็นเซรามิก ผมผมก็ตีเป็นเซรามิกนะครับแต่ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร ซิลิคอนหรือเปล่าผมตีเป็นเซรามิกไว้ก่อนนะครับ ลื่นๆครับ ตัวนี้ เป็น เดี๋ยวผมดูก่อนหมุนไม่หมุน roller ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ดูหน้ารอกกัน หน้ารอก นี่ ดีดเด้งแข็งแรงครับหน้ารอก อืม ตัวนี้ body เป็นโลหะนะเป็นเป็นโลหะนี่ เป็นโลหะ spool โลหะโลหะ แขนก็เป็นโลหะโลหะทั้งตัวครับ หมุนก็จะประมาณนี้ครับ บี จี สิบห้า ก็จะประมาณนี้ปิดเสียงกันกลับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็แก้ปล่อยแค่ประมาณครึ่งพันเองครับไม่ถึงพันแน่นอนราคาครึ่งพัน ครับ เพราะว่ามันมีตำหนิตรงนี้ตรงนี้นี่ ถ้านานะมี ความสามารถหา หาไม้สวยๆนะมาแปะตรงนี้นะโอ้ยกริปเลยผมไม่มีเวลาเท่านั้นเองครับ หาเป็นให้ช่างเราเข้าไม้นะโอ้โหวินเทจมากครับตอนนี้ เข้าไม้ตรงนี้ได้เนี่ยสวยเลย นี่ครับ สวยงามครับ spool นี้ ฝากไว้ครับ ก่อนที่ ขนส่งจะปิดก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับกับเรียวบิ ขนาดเท่ากับ บี จี สิบห้า ครับผม สวยๆครับคลาสสิกคลาสสิก